เตือนภัยกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะใครบอกว่ายาดมยาหม่องเนี่ยเป็นสินค้าที่เอาไว้ใช้กับกลุ่มผู้สูงอายุอันนี้ไม่จริงเลยนะคะเพราะว่าตัวดิฉันเองก็ใช้เช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะแต่ปรากฏว่าสินค้าชนิดนี้มันกลายเป็นที่นิยมไปแล้วสำหรับเป็นสินค้าที่ซื้อฝากให้กับกลุ่มชาวต่างชาติด้วย
ค่ะ
มันเลยเป็นช่องทางนะคะให้กลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยเอาข้อตรงนี้เนี่ยแหละค่ะมาหลอกลวงให้กับคนผู้บริสุทธิ์ทั่วไปให้มาร่วมลงทุนเรื่องนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีการหลอกลวงชวนคนกลุ่มใหญ่ลงทุนว่าจะผลิตสินค้านี้ส่งขายไปที่ประเทศจีนแน่นอนว่าประเทศจีนเนี่ยตลาดใหญ่แล้วก็คนในประเทศนี้นิยมมากๆยาดมยาหม่องเวลากลับบ้านนี่ซื้อไปกันเต็มเลยนะคะถ้าจะสังเกตเห็นตามห้างสรรพสินค้าต่างๆจะมีร้านขายของแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของยาดมเนี่ยเยอะมากๆเขาซื้อกันทีเป็นแพ็คๆนะนี่ฉันเห็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่องทางหาเงินของเหล่ามิจฉาชีพค่ะทีนี้พอเขาหลอกเสร็จนะคะตัวผู้เสียหายเองเนี่ยตอนหลังมาจับได้ว่าไอ้เว็บไซต์ที่บอกให้โพสต์สินค้าลงไปเนี่ยนะคะมันเป็นเว็บปลอมแล้วก็ถอนเงินไม่ได้สุดท้ายจึงรวมตัวกันมาแจ้งความนะคะคาดว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยสูงถึงหลักพันล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะบรรดากลุ่มผู้เสียหายก็รวมตัวกันเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่นะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่รับแจ้งจึงมาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อว่าถูกหลอกทำงานให้โปรโมทสินค้าประเภทยาดมยาหม่องที่จะวางขายในจีนแล้วก็จะได้ผลตอบแทนตามลำดับการเอ่อการวางเงินค่าประกันงานก็คือว่าจะเข้าไปทำเนี่ยจะทำงานได้ต้องมีเงินประกันก่อนนะเอาเงินประกันวางมากเท่าไหร่คุณโปรโมทสินค้าเข้าไปคุณก็จะได้รับผลตอบแทนสูงมากเท่านั้นค่ะทีนี้การทำงานเนี่ยมันก็แสนง่ายเหลือเกินคุณแคทแค่กดเอาภาพสินค้าวางในช่องนะคะประมาณหกช่องแล้วก็กดส่งจบไวไม่ถึงหนึ่งนาทีแต่ว่าได้กำไรดีงามมากๆอาจจะสร้างรายได้สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวคุณผู้ชมจุดเริ่มต้นเกิดจากการชักชวนแบบปากต่อปากค่ะมีตัวแทนทดลองให้ลองทำงานพอเห็นว่าทำแล้วได้รายได้จริงคือแรกๆเนี่ยเขาก็มีการลงทุนไปแหละใส่เงินเข้าไปแล้วก็ได้รับผลตอบแทนกลับมาก็คือเบิกเงินได้จริงอะนะคะ ทีนี้เขาก็เริ่มมีการวางเงินประกันกันมากขึ้นซึ่งเอ่อเขาจะมีลำดับลดหลั่นกันมามีประมาณห้าลำดับด้วยกันจะได้รับเงินปันผลที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ละเดือนเนี่ยจะถอนเงินได้ประมาณสามครั้งด้วยกันทุกอย่างก็เป็นไปตามสูตรที่มิจฉาชีพเขาหลอกลวงมาเลยเนี่ยนะคะช่วงแรกๆลงทุนถอนเงินได้จากนั้นบริษัทก็จะชวนลงทุนในโครงการอื่นๆเพิ่มเติมด้วยซึ่งจะได้ผลตอบแทนดีอีกเช่นเดียวกันค่ะจนเวลามันผ่านไปได้ระยะหนึ่งก็เริ่มมีปัญหา อย่างกรณีนี้นะคะ เขามีการอ้างว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ได้มีการเข้าตรวจสอบแล้วเจอว่ามีการทำไม่ถูกตามระเบียบ ก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแพลตฟอร์มจากแพลตฟอร์มตอนแรกที่มีการโพสต์สินค้าลงไปเนี่ย ตอนนี้พอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบว่าทำไม่ถูกต้องต้องเปลี่ยนแพลตฟอร์มละ จากนั้นนะคะเขาก็ชวนเหล่าผู้เสียหายเนี่ยไปที่แพลตฟอร์มใหม่ค่ะ แล้วก็เรียกร้องให้ลงทุนเพิ่มขึ้นด้วย ถ้าไม่เช่นนั้นไอ้เงินที่อยู่ในแพลตฟอร์มที่เคยลงทุนไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คืนเลยนะคะ ทีนี้พอหลงเชื่อก็มีการใส่เงินเข้าไปนะคะ ลงทุนเข้าไป ก็เจอปัญหาก็คือถอนเงินไม่ได้นั่นเอง สุดท้ายค่ะ ไอ้คนที่ติดต่อหรือว่าเจ้าของเนี่ยนะคะ ก็ปิดแอปแล้วตัดการติดต่อไปเฉยๆเลยค่ะ ผู้เสียหายก็เลยบอกว่าเฉพาะกลุ่มไลน์ที่พวกเขาอยู่เนี่ยก็มีไม่ต่ำกว่า สองร้อย คนแล้ว กลุ่มที่เป็นเครือข่ายที่ทำงานมาด้วยกันเนี่ยก็มีไม่ต่ำกว่า หกร้อย คน นับไปนับมาคดีนี้อาจมีความเสียหายรวมกันสูงถึงกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ หลังจากนี้ค่ะจะนำหลักฐานไปขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางช่วยตรวจสอบต่อไปด้วย โอ้โห ซี ไอ บี นี่เป็นแหล่งศูนย์กลางนะคะ
อือฮึ
ให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหาย
ค่ะ
หอบพยานหลักฐานเนี่ยแหละค่ะเข้าไปให้ช่วยตรวจสอบไปหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ที
อืม
คือเรื่องราวแบบนี้คือเศรษฐกิจแบบนี้คุณแคทใครๆก็อยากจะลงทุน แล้วก็มีการเข้าถึงได้ง่าย เอ่อ โปรโมทง่าย แค่เอาสินค้าไปลงตามช่องต่างๆ หก ช่องแค่นั้นเองก็ได้รับผลตอบแทนแล้ว
อืม แต่บางครั้งก็สงสัยเหมือนกันนะ เพราะว่าข่าวในลักษณะแบบนี้มันมีมาเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนแล้วก็ได้ผลตอบแทนแบบนี้ โดยเฉพาะก็คือใครที่แบบว่าเออมีช่องโซเชียลส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
ก็คิดว่าเออจะหารายได้แบบนี้
อืม ค่ะ
แต่ว่าการหารายได้ที่มันจะได้มาง่ายๆมันไม่มีนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
พยายามระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบให้ดี อันนี้แต่ก็อย่างว่าค่ะมันดูน่าเชื่อถือไปหมด
ใช่
ยาหม่องยาดมก็มีคนซื้อจริงๆ
ใช
คนนิ่ยมจริงๆ คนก็อาจจะเชื่อ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือมันต้องดูในหลายๆ process ด้วยกันนะคะลองดูว่าเอ้ยเขาเปิดมานานหรือยัง
อืม
แล้วมีคนมาทำได้จริงไหม แต่บางทีอาจจะมีหน้าม้าก็ได้นะ
ค่ะ
อ่าบางสิ่งบางอย่างบางทีต้องมีความรอบคอบให้มากขึ้นแล้วกันค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะ
โอเคค่ะ วันนี้เราทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ จะมาแจ้งเกี่ยวกับความเสียหายของพวกเราที่เกิดจากการฉ้อโกงออนไลน์นะคะ กับบริษัท พี ดี Royal Thai ที่เราได้เกิดความเสียหายทั้งหมด เริ่มต้นเลยคือเราจะมีทาง upline หรือแม่ทีมที่แนะนำพวกเราให้เข้าไปสมัครตัวแทน เราก็กดงานเป็นรายวันของแต่ละวันและแต่ละตัวแทนราคาจะไม่เท่ากัน แล้วเราก็เข้าไปกด รายวันแรกๆมันจะเดือนหนึ่งจะเบิกได้สามครั้งมันก็เบิกได้ แล้วพอเริ่มทำไปประมาณเดือนกว่าๆเขาก็มีการชักชวนให้เล่นหุ้น และได้รับผลประโยชน์เป็นเปอร์เซ็นต์จากบริษัท แล้วพวกเราก็ ลงเล่นหุ้นไป ความเสียหายของแต่ละคนไม่เท่ากันแต่ก็เป็นมูลค่าน่าจะรวมทั้งหมดน่าจะเป็นพันล้าน ตอนนี้เราก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือ กับทุกๆฝ่ายให้และก็สื่อทุกสื่อให้ช่วยเรา เรียกร้องความยุติธรรมเรียกร้องความเป็นธรรม ที่เราได้เกิดขึ้นกับเราในครั้งนี้ เพราะว่าตอนนี้ทั้งคนแก่คนเด็กทุกคนตอนนี้แบบว่าสภาพจิตใจย่ำแย่มากเราก็เลยออกมาเป็นตัวแทนให้ทุกๆคน ไม่ทราบว่า มันจะได้ผลแค่ไหนแต่เราก็จะทำให้ถึงที่สุด
ค่ะ คือตอนนี้มูลค่าความเสียหายนะคะคร่าวๆเท่าที่เรารวบรวมได้นะคะ คือตอนนี้มันมีหลายกลุ่มนะคะ กลุ่มเฉพาะกลุ่มฝั่งเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ ห้าหกร้อย นะคะ คือมูลค่าความเสียหายอ่ะมากกว่าร้อยล้านแล้วค่ะนะคะ คือตอนนี้แต่ละคนบางคนนะไปกู้มาไปยืมมานะคะ ก็คือว่าณตอนนี้คือประชาชนส่วนใหญ่อะโดนชักชวนมาจากก็คือคนรู้จักค่ะ ไม่ได้ไม่ได้โดนมาจากคือเห็นตามสื่อตามออนไลน์ ทีนี้ก็อยากนะคะอยากจะให้ สื่อหรือว่าผู้มีอำนาจนะคะ เข้ามาช่วยดูแลตรงนี้หน่อยก็คืออยากจะให้แบบว่ากระจายข่าวอะค่ะ เพราะว่าบริษัทนี้ พี ดี Royal เนี่ยเขายังเปิดดำเนินการอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่มีใครที่ จะเอาผิดเขาได้อะค่ะ เพราะเราในฐานะประชาชนตัวเล็กๆอะค่ะ ก็ไม่รู้นะคะจะทำยังไงนอกจากก็คือมาร้องนะคะ สื่อ หรือว่าหน่วยงานราชการทุกๆหน่วยอะค่ะ ช่วยเข้ามาดูแลหน่อย เพราะว่าตอนนี้มูลค่าความเสียหายคือเยอะมากๆนะคะ บางคนถึงขั้นแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับถึงเข้าเข้าโรงพยาบาล อ่าก็อยากจะวอนสื่อทุกท่านนะคะ ช่วยเข้ามาตรวจสอบมาดูแลให้หน่อยค่ะ ส่วนวิธีการนะคะของบริษัทนี้นะคะ เขาจะแจ้งว่าบริษัทนี้นะคะ เปิดนะคะขายผลิตยาดมยาหม่องไปขายที่ประเทศจีนค่ะ แต่จริงๆแล้วสินค้าไม่ได้มีอยู่จริง มันเป็นเว็บไซต์ปลอมนะคะที่ สร้างขึ้นมาหลอกพวกเราให้หลงเชื่อนะคะ วิธีการทำงานของเขาก็คือจะง่ายมากๆค่ะนะคะ ก็คือค่าตอบแทนสูงมากนะคะ ก็คือจะใช้กดงานแค่ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ เงินก็จะเด้งเข้าเข้ามาในเว็บไซต์นะคะ แรกๆนะคะ ทุกคนลงทุนไป สามารถถอนได้ปกติค่ะนะคะเจ็ดวันสิบวันสิบสี่วัน
มีอีก มีอีกไหม
นะคะพอช่วงหลังเริ่มมีการระดมทุนให้ลงทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้ตัวแทนเนี่ยเพิ่มทุนเข้าไปอีกนะคะพอช่วงหลังๆเนี่ย บริษัทเริ่มมีการมีโปรโมชั่นชักชวนนู่นนี่เข้ามาอีกพอพักหลังก็เกิด เกิดแบบว่าถอนไม่ได้นะคะถอนไม่ได้แล้วก็บริษัทปิดหนีไปนะคะเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าเจอแบบนี้อยู่นะคะ ก็ให้ระวังหรืออาจจะเป็นเว็บไซต์อื่นที่เป็นประมาณเดียวกันเนี่ยค่ะคือมันไม่มีอยู่จริงค่ะทุกคนนะคะอยากให้ทุกคนระวังตัวกันด้วยนะคะตอนนี้คือโดนกันเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะก็คือเขาไปดูอ่ะเหมือนเชิญชวนมากเลยว่าแบบว่าเออไปดูกันว่าเรากดงานได้วันนี้เราได้เท่าไหร่ได้ได้วันหนึ่งวันนี้เราได้เป็นพันหรือว่าสองพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็กดให้ดูว่าได้เท่าไหร่แล้วหนูก็เลยสนใจก็เลยเข้าไปกดแล้วเขาก็ส่ง ตัว กดทดลองให้เรากดลิงก์กดทดลองเข้ามาแล้วก็กดวันหนึ่งอ่ะอันเนี้ยมันมีหลายหลายตัวแทนซึ่งตัวแทนทดลองก็คือทำได้แค่สามวันเรามีตัวแทนที่หนึ่งตัวแทนที่สองจนถึงไปถึงตัวแทนที่ห้าเลยแล้วทีเนี้ยพอเราสนใจพอเราเข้าไปในฟังในในกลุ่ม ที่เขาอาจจะมีประชุมกันในในตอนหนึ่งทุ่ม เขาก็จะมี Open Chat กลุ่มใหญ่ของแต่ละสายงานก็คือแต่ละสายงานก็มีแยกกันแต่เขานั่นแหละค่ะเป็นคนพูดในกลุ่มเองว่าผลประโยชน์ที่เราได้มันคืออะไร มีอะไรบ้างได้ผลประโยชน์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบตัวแทนที่สองที่เราลงไปเรามีค่าประกันงานอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทกดหนึ่งกดกดวันหนึ่งเราจะได้วันที่วันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่ปีหนึ่งเราได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาการันตี
แล้ว ใช่ค่ะก็คือแล้วก็เขาก็การันตีด้วยค่ะว่าถูกต้องตามตามกฎหมายเพราะว่าเขาอ่ะบอกบอกว่าเขาเคยทำงานธนาคารมาทำงานแบงก์มาแล้วเขาก็ไป
เขาเช็คแล้ว
ไปเช็คมาแล้วว่าบริษัทนี้มีอยู่จริงนะม
เราก็เลยหลงเชื่อ
ี เขาก็เลยเชื่อแล้วก็เขาก็เลยแบบมั่นใจมากเลยนะกับการกดงานที่นี่ ค่ะประมาณนี้แล้วก็เวลากดงานก็คือให้กดจิ้มเข้าไปที่รูปที่เขาสร้างขึ้นมาค่ะแล้วก็กดไปที่ในปุ่มในปุ่มสี่เหลี่ยมสินค้าแค่นั้นค่ะแค่กดไม่กี่นาทีก็เงินก็เด้งเข้าในเว็บมาแล้วประมาณนี้แล้วก็
คลิปเนี้ยหนูก็มี
จะกดถอนได้ก็คือเดือนหนึ่งจะกดถอนได้ประมาณสามครั้งแล้วก็ถอนในตอน
คลิปเนี้ย เขาบอกเลยนะใครอยากทำทักมาอันนี้คือเข้าตัวเต็มเต็มเลย
การถอนแต่ละครั้งก็คือหักภาษีหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะกลตก็เข้าแล้วก็ระบบก็เริ่มปิด เขาบอกว่าให้เปลี่ยนระบบใหม่ก็คือกลตเข้าให้เปลี่ยนระบบใหม่สามวันทำการที่เขาปิดระบบเขาเขาอ้างว่ากลตเข้าแล้วก็ให้เปลี่ยนระบบใหม่ แล้วก็ทีนี้เขาก็จะให้เพิ่มเงินไประบบใหม่ก็คือคนที่ไปต่อก็คือต้องโอนเงินเข้าไปในตัวแทนแต่ละตัวแทนของเขาก็คือเหมือนเอ่อเพิ่มยอดส่วนต่างของที่ตัวเองมีอยู่แล้วให้เพิ่มขึ้นไปอีก เพื่อที่จะกดกดงานใหม่ในระบบใหม่แต่คนที่ไม่ไปต่อก็คืองานงานในระบบเก่าก็คือ
ทิ้ง
ตัดทิ้งก็โดนตัดสิทธิ์เงินในระบบตรงนั้นก็จะไม่ได้ไป ค่ะ